สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมาพูดถึงพลังงานหมุนเวียน จริยธรรมในการทำงานและความเป็นมืออาชีพค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพลังงานหมุนเวียนครับก็พลังงานหมุนเวียนก็จะมีพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำและก็พลังงานชีวมวลครับ ก็เป็นแหล่งพลังงานที่สามารถทดแทนแหล่งพลังงานฟอสซิลที่กำลังจะหมดและเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนครับ แล้วก็ในการศึกษานี้ครับก็จะมุ่งเน้นไปที่ผลกระทบต่างๆในด้านของสิ่งแวดล้อมสังคมและก็เศรษฐกิจครับที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาและการใช้พลังงานหมุนเวียนครับ โดยใช้กรอบแนวคิดทางจริยธรรมครับในการประเมินและเสนอแนวทางแก้ไขที่ยั่งยืนครับ และก็เป็นธรรมนะครับ
หัวข้อที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้นะคะ ก็คือการวิเคราะห์ปัญหาจริยธรรมในพลังงานหมุนเวียนค่ะ
พลังงานแสงอาทิตย์ 1. ประเด็นด้านความปลอดภัย ความเสี่ยงจากสารเคมี อันตรายในการผลิตแผงโซลาร์เซลล์ เช่น ซิลิคอน และแคดเมียม อุบัติเหตุจากการติดตั้งบนพื้นที่สูง และความเสี่ยงจากไฟฟ้าลัดวงจร ปัญหาไฟไหม้เกิดจากความร้อนสะสมในแผงโซลาร์เซลล์ 2. ประเด็นด้านความเป็นส่วนตัว การเก็บข้อมูลใช้งานผ่านสมาร์ทกริด และสมาร์ทมิเตอร์ ความเสี่ยง จากการรั่วไหลของข้อมูลผู้ใช้งาน ประเด็นด้านความลำเอียง ความลำเอียงทางภูมิศาสตร์ เช่น พื้นที่ที่มีแสงแดดน้อยถูกมองข้าม ครัวเรือนรายได้น้อย ไม่สามารถลงทุนในระบบพลังงานแสงอาทิตย์ได้
พลังงานน้ำ หรือไฮโดรพาวเวอร์ เริ่มจากประเด็นที่ 1 ประเด็นด้านความปลอดภัย ได้แก่ ความล้มเหลวของเขื่อนที่อาจนำไปสู่น้ำท่วมฉับพลัน 2. การเสื่อมสภาพของโครงการเขื่อน และความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว 3. ผลกระทบต่อชุมชน และการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย ประเด็นด้านความเป็นส่วนตัว 1. การเก็บข้อมูลการดำเนินงานของเขื่อนและการใช้พลังงาน 2. การจัดเก็บข้อมูลประชากรในพื้นที่โครงการ ด้านประเด็นความลำเอียง 1. การเลือกพื้นที่สร้างเขื่อนที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนในท้องถิ่น 2. การจัดสรรทรัพยากรน้ำที่ไม่เท่าเทียม
พลังงานลมค่ะ ประเด็นด้านความปลอดภัยเนี่ยอาจเกิดความเสียหายของโครงสร้างกังหันลมที่สูงใหญ่ได้ เช่น ใบพัดอาจจะหลุดหรือว่าโครงสร้างล้มอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็คือความเสี่ยงจากเสียงรบกวนหรือแสงสะท้อนต่อชุมชน ผลกระทบต่อสัตว์ปีกและระบบนิเวศค่ะ ต่อไปเป็นประเด็นด้านความเป็นส่วนตัวนะคะ อาจจะมีการใช้กล้องวงจรปิดหรือว่าโดรนเนี่ยเพื่อตรวจสอบกังหันลม หรือความกังวลเกี่ยวกับการบันทึกภาพหรือข้อมูลของชุมชนค่ะ ประเด็นด้านความลำเอียงนะคะ อาจจะมีการติดตั้งฟาร์มกังหันลมในพื้นที่ห่างไกลที่ประชากรเนี่ย มีอำนาจในการต่อรองต่ำ ส่วนผลประโยชน์จากพลังงานลม มักตกอยู่ในบริษัทส่วนใหญ่ค่ะ
พลังงานชีวมวล 1. ประเด็นด้านความปลอดภัย การปล่อยก๊าซพิษระหว่างกระบวนการเผาชีวมวล เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ และสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย ความเสี่ยงจากไฟไหม้หรือการระเบิดของวัสดุชีวมวลที่สะสมในปริมาณมาก การจัดการขี้เถ้าจากการเผาไหม้ที่อาจมีสารเคมีอันตราย 2. ประเด็นด้านความเป็นส่วนตัว ระบบจัดการโรงงานผลิตพลังงานชีวมวล อาจใช้เซ็นเซอร์ IoT เพื่อตรวจจับกระบวนการผลิต ความเสี่ยงจากการโจมตีทางไซเบอร์ที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบควบคุมโรงงาน 3. ประเด็นด้านความลำเอียง การจัดหาวัตถุดิบชีวมวล เช่น เศษไม้ ขยะเกษตร อาจไม่ทั่วถึงในบางภูมิภาค ความลำเอียงในการเลือกพื้นที่ตั้งโรงงาน อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ชนบทที่ประชาชนมีสิทธิในการคัดค้านต่ำ การกระจุกตัวของผลประโยชน์อยู่ที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ แทนที่จะกระจายตัวให้กับชุมชนท้องถิ่น
ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดกันในเรื่องการประยุกต์ใช้กรอบแนวคิดทางจริยธรรมค่ะ
การประยุกต์ใช้พลังงานหมุนเวียนในลัทธิประโยชน์นิยม การนำไปใช้ในพลังงานหมุนเวียน การพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียน เช่น ฟาร์มกังหันลม โซลาร์ฟาร์ม หรือเขื่อนพลังงานน้ำ ควรพิจารณาถึงผลกระทบโดยรวม หากโครงการช่วยลดมลพิษ ลดต้นทุนพลังงาน และสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน แม้ว่าบางกลุ่มอาจได้รับผลกระทบก็ควรดำเนินการ ตัวอย่าง การติดตั้งกังหันลมในพื้นที่ชายฝั่ง แม้จะมีผลกระทบต่อสัตว์ปีกและชุมชนบางส่วน แต่หากสามารถผลิตพลังงานสะอาดให้ประชาชนจำนวนมาก ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสม การส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์ในระดับประเทศ อาจมีต้นทุนที่สูงในช่วงเริ่มต้น แต่ช่วยให้ประชาชนจำนวนมากสามารถเข้าถึงพลังงานสะอาดในระยะยาว ข้อจำกัดของแนวคิดนี้อาจละเลยสิทธิของคนส่วนน้อย เช่น ชาวบ้านที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่โครงการ อาจมุ่งเน้นแต่ผลลัพธ์ระยะสั้นโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบระยะยาว
ในจริยธรรมสิทธินะครับ การนำไปใช้ในพลังงานหมุนเวียนนะครับ โครงการพลังงานหมุนเวียนต้องไม่ละเมิดสิทธิของประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติครับ ต้องมีมาตรการชดเชยหรือให้สิทธิในการมีส่วนร่วมแก่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบครับ ตัวอย่างเช่นว่าการสร้างเขื่อนพลังน้ำขนาดใหญ่ที่มีผลกระทบให้ประชาชนต้องอพยพควรมีการวางแผนชดเชยและ ดูแลชุมชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเป็นธรรมครับ การติดตั้งโซลาร์ฟาร์มในพื้นที่ชุมชนต้องผ่านการหารือ และได้รับความยินยอมจากประชาชนไม่ใช่การบังคับใช้เพียงฝ่ายเดียวครับ ส่วนข้อจำกัดในแนวคิดนะครับ อาจทำให้การพัฒนาโครงสร้างพลังงานหมุนเวียนเป็นไปได้ยากขึ้นครับ เนื่องจากการต้องคำนึงถึงสิทธิของทุกฝ่ายครับ อาจทำให้ต้นทุน ดำเนินการงานเพิ่มขึ้น เพราะต้องมี มาตรการเยียวยาและสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายครับ
จริยธรรม หน้าที่ การนำไปใช้งานในพลังงานหมุนเวียน บริษัทพลังงานต้องปฏิบัติตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมแม้ว่าจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้น ต้องมีความโปร่งใสและให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ตัวอย่าง โรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมสำหรับพลังงานสะอาด ต้องมีมาตรฐานการจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะต้องใช้ต้นทุนสูงก็ตาม บริษัทพลังงานหมุนเวียน ควรมีความรับผิดชอบต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เช่น การจัดหามาตรการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ข้อจำกัดของแนวคิดนี้ อาจทำให้ต้นทุนในการดำเนินโครงการสูงขึ้น อาจต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการนานขึ้น เนื่องจากต้องปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างเข้มงวด
ต่อมานะคะเราก็จะมาพูดถึงการตัดสินใจเชิงจริยธรรมกันค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงหลักการตัดสินใจเชิงจริยธรรมในพลังงานหมุนเวียนนะคะ ในด้านแนวคิดประโยชน์นิยมเนี่ยคือการที่เราเลือกทางเลือกที่ ให้ประโยชน์สูงสุดแก่คนจำนวนมาก เช่น การที่เราสร้างฟาร์มพลังงาน ช่วยลด การปล่อย ก๊าซเรือนกระจก แม้ว่าจะมีผลกระทบต่อสัตว์ปีกหรือว่าพื้นที่ชุมชนบางส่วน แต่เราก็ยังมีส่วนที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนจำนวนมากค่ะ ต่อไปเป็น ด้านแนวคิดจริยธรรมตามสิทธิค่ะ คือการคุ้มครองสิทธิของประชาชน เช่น สิทธิในที่ดิน หรือว่า การมีส่วนร่วมของชุมชนก่อนการตัดสินใจจะสร้างโครงการพลังงานทดแทน ต่อไปเป็นแนวคิดจริยธรรมตามหน้าที่ค่ะ ก็คือการปฏิบัติตามหลักศีลธรรมเนี่ยโดยที่เราไม่คำนึงถึงผลประโยชน์หรือว่าผลลัพธ์ที่มันจะออกมา เช่น การใช้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดแม้ว่าจะทำให้ต้นทุนนั้นน่ะสูงขึ้นค่ะ
การตัดสินใจ แนวทางปฏิบัติ หรือการตัดสินใจที่เหมาะสม การพัฒนามีส่วนร่วมให้ชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมในการตัดสินใจ การประเมินผลกระทบเชิงรอบด้าน ศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และเศรษฐกิจ การปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เหมาะสม เลือกพื้นที่ที่ไม่กระทบกับแหล่งอาศัยหรือเกษตรกรรม การจัดหาทรัพยากรอย่างยั่งยืน ใช้เทคโนโลยี ลดของเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพ การกำกับดูแลและโปร่งใส สร้างกลไกการกำกับดูแลที่โปร่งใส เพื่อป้องกันการทุจริต การส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการศึกษา จัดโปรแกรมให้ความรู้แก่ชุมชนเกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียนและผลกระทบเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน
ตัวอย่างแนวทางปฏิบัติในพลังงานหมุนเวียน 1. ฟาร์มกังหันลม ควรตั้งห่างจากถิ่นที่อยู่อาศัยและเส้นทางอพยพสัตว์ป่า พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ลดเสียง และวางแผนคืนพื้นที่หลังโครงการเสร็จ 2. พลังงานแสงอาทิตย์ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ว่างหรือบนหลังคาเพื่อลดผลกระทบต่อการเกษตรกรรม พร้อมระบบการจัดการน้ำฝน 3. พลังงานชีวมวล ใช้วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรแทนการปลูกพืชพลังงาน ลดผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร และใช้กระบวนการผลิตที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำ
เหตุผลสนับสนุน แนวคิดแบบประโยชน์นิยม ปรับพื้นที่รกราก ช่วยลดผลกระทบต่อเกษตรกรรม และเพิ่มรายได้จากพลังงานหมุนเวียน แนวคิดจริยธรรมตามสิทธิ เคารพสิทธิของชุมชน โดยปรึกษาหารือและชดเชยอย่างเป็นธรรม แนวคิดจริยธรรมตามหน้าที่ ปฏิบัติตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมและมาตรฐานความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นและความโปร่งใส ผลกระทบจากพลังงานหมุนเวียน ชุมชนท้องถิ่น ผลกระทบเชิงบวก สร้างงานพัฒนาสาธารณูปโภค ลดต้นทุนพลังงาน ยกระดับคุณภาพชีวิต ผลกระทบเชิงลบ เสียงรบกวน สูญเสียที่ดิน ปัญหาสุขภาพจากมลพิษ ความขัดแย้งจากการจัดสรรผลประโยชน์ สิ่งแวดล้อม ผลกระทบเชิงบวก ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรม ผลกระทบเชิงลบ การสูญเสียที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า การสูญเสียความหลากหลายของชีวภาพ ผู้ประกอบการและนักลงทุน ผลกระทบเชิงบวก สร้างภาพลักษณ์ที่ดี ได้รับสิทธิประโยชน์จากรัฐบาล เพิ่มโอกาสในตลาดพลังงาน ผลกระทบเชิงลบ ต้นทุนเริ่มต้นสูง ปฏิบัติตามข้อบังคับสิ่งแวดล้อม การคัดค้านจากชุมชน
ผลกระทบจากพลังงานหมุนเวียนนะครับ รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ผลกระทบเชิงบวกนะครับ ลดการพึ่งพาพลังงานฟอสซิล ส่งเสริมบทบาทในเวทีโลกครับ ผลกระทบเชิงลบ ความล้มเหลวของโครงการอาจลดความเชื่อมั่น โครงสร้างพื้นฐานไม่เพียงพอครับ ในส่วนของทางสังคมโดยรวมนะครับ ผลกระทบเชิงบวกครับ ส่งเสริมสังคมคาร์บอนต่ำและยั่งยืน แล้วก็สร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับพลังงานสะอาดครับ ในส่วนของผลกระทบเชิงลบนะครับ ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงพลังงานครับผม
สรุปผลและข้อเสนอแนะ สรุปผลการศึกษาเกี่ยวกับปัญหาทางจริยธรรมในการใช้พลังงานหมุนเวียน พบข้อควรระวัง เช่น ความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ การเก็บข้อมูลการใช้งานพลังงานที่กระทบสิทธิความเป็นส่วนตัว และความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงเทคโนโลยี การพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนควรพิจารณาผลกระทบทั้งในแง่สิ่งแวดล้อมและสิทธิของผู้ได้รับผลกระทบ โดยมุ่งหวังให้เกิดการใช้พลังงานที่ยั่งยืน ความปลอดภัย เป็นธรรม และโปร่งใส
ข้อเสนอแนะ พัฒนานโยบายที่คำนึงถึงสิทธิ สนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน การตัดสินใจ และปกป้องสิทธิของประชาชนในโครงการพลังงานหมุนเวียน พัฒนาเทคโนโลยียั่งยืน ออกแบบเทคโนโลยีที่ประหยัดพื้นที่และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการศึกษาให้ความรู้เกี่ยวกับจริยธรรมและผลกระทบจากพลังงานหมุนเวียน รวมถึงส่งเสริมการวิจัย ควบคุมและกำกับดูแล กำหนดมาตรฐานการพัฒนาโครงการและประเมินผลกระทบ สร้างสมดุลระหว่างความปลอดภัยและผลประโยชน์ พิจารณาประโยชน์สังคมกับการคุ้มครองสิทธิและคำนึงถึงความปลอดภัย